อยู่รอดมาหลายซีซั่นนะครับ สุดท้ายแล้วซีซั่นนี้ก็ ไม่รอดนะครับ ติดโควิดจนได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ของผมเองนะครับสำหรับการติดโควิดวันแรกเรากว่าจะได้ยามากว่าจะได้ตรวจเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับ อาจจะได้ยินเสียงลำบากหน่อยเพราะว่าผมใส่แมส เนาะเพราะว่าผมใส่แมสเอาเป็นว่า วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ การติดโควิดนะครับแล้วการจะไปตรวจการจะไปรับการรักษา ของโรงพยาบาลที่ผมไปนะครับย้ำว่าของโรงพยาบาลที่ผมไป ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอโทษบุคลากรไว้ก่อนเพราะคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะแน่นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขามีคนน้อยหรือจัดระเบียบอะไรไม่ดียังไง แต่ก็เดี๋ยวรอไปฟังกันนะว่าขอโทษไปแล้ว อย่างแรกเลยนะครับเราไปดูที่ ติดโควิดได้ยังไงนะครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์พี่ไม่มีอาการอะไรเลยเข้าเวรนะครับเข้าเวรโรงเรียนปกติก็คือไปเฝ้าโรงเรียนวันเสาร์ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะครับวันเสาร์ยังไม่มีอาการอะไรกลับบ้านมาก็ปกติ นะครับมาวันอาทิตย์พี่ตื่นตีสี่นะครับตื่นตีสี่ไปส่งยายนะครับแต่ว่าตอนเช้าพี่ก็ยังไม่มีอาการอะไรยายพี่ก็ไม่มีอาการอะไรนอนแล้วตื่นมาเนี่ยอันนี้อาการไข้เริ่มมานะครับคือตัวร้อนมากปวดหัวแล้วก็มึน กินยาพาราไปก่อนเลย2 เม็ดน้องๆยาพาราแล้วก็นอนซึม แน่นอนนอนซึมแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกก็ซัดอีก2 เม็ด4 เม็ดละมันก็ยังไม่ค่อยหายทีนี้แอดมินนะครับแอดมินก็ ไปซื้อเจล ไอ้ที่มันแปะสีฟ้าแปะหน้าผากดีขึ้นนะครับแต่ว่าตัวก็ยังไม่หายร้อนก็ซัดอีก2 เม็ด6 เม็ดละพารานะครับวัยรุ่นไตพาราตรวจ ATK นะครับไม่เจออะไรวันจันทร์ใช่ป่ะวันอาทิตย์ยังไม่ตรวจวันจันทร์ก็ยังไม่เจอนะครับเพราะว่าวันจันทร์ยังมีอาการแบบวันจันทร์ไม่มีอาการไข้ครับแต่ว่ามันจะเขาเรียกว่ามึนๆนิดหน่อยนะครับไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการเจ็บคอ นะแต่ว่านั่งซึมก็กินพาราไปอีกนะครับซัดแต่พารามันมีจังหวะหนึ่งน้องพี่ไปนั่งกินข้าว นะครับก็คืออยู่กับแอดมินตลอดเลยตัวติดกันไปนั่งกินข้าวแล้ว รู้สึกว่า มันไม่ค่อยอร่อยพี่ก็พูดว่า มันไม่ค่อยได้รสชาติแล้วอยู่ดีพี่ก็สะดุ้ง ว่าไอ้สัตว์ไม่ค่อยได้รสชาติแล้วแม่งมีขิงอยู่ข้างๆพี่จับมาดมโชคดียังได้กินเดี๋ยวผมยังได้กิน <laughs> นั่นแหละ ยังได้กินของ ขิงก็คือจมูกยังดีตัดมาอีกวันหนึ่งวันนี้แหละวันเนี้ยนะครับ ตื่นมาประมาณ6 โมงแล้วไม่มีไข้แต่ว่ารู้สึกเจ็บคอ ตอนแรกว่าจะไปโรงเรียนนะครับแต่พี่เปลี่ยนใจแล้วก็นอนต่อแต่ว่ามันนอนไม่หลับนะครับก็เลยลุกขึ้นมา ตรวจ ATK ตอนแรกว่ากะจะนอนตื่นสัก หลับสักตื่นแล้วค่อยตรวจเที่ยงๆอะไรเงี้ย แต่มันนอนไม่หลับ ก็เลยตรวจเลยสุดท้าย2 ขีด เรียบร้อยทำอะไรแล้วครับอยู่ไม่นิ่งเนี่ย7 โมง 7 โมงปุ๊บรีบอาบน้ำแต่งตัวไปโรงพยาบาลไปถึงอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่า ซุ้มสำหรับตรวจ ATK หรือว่าตรวจโควิด นั่นแหละนะครับป้ายแม่งเขียนว่า24ชั่วโมงแต่ว่าพอไปถามพนักงานแถวๆนั้นเขาเรียกว่าเขาบอกว่า10โมงแล้วแม่งเขียนป้ายว่า24ชั่วโมง24ชั่วโมงมันคือควรมีคนตรวจตลอดไป7โมง แต่เอาจริงๆประมาณ2โมงนะครับ2โมงครึ่งประมาณ2โมง30กว่าๆ หมอเริ่มมานะครับหมอมาแล้วเขาก็ เรียกตรวจบัตร ตรวจบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ2โมงครึ่ง ถึง10โมงใช่เพราะว่าคนเยอะมากเลยครับคนเยอะมากแล้วก็ไปตรวจไปเยตรวจรอบแรก ก็เจออยู่ดีนะครับพี่ตรวจรอบแรกก็เจอ นะครับอันนี้คือ10โมงนะ ตรวจรอบที่2ก็ประมาณ11โมงนะครับผมก็เจอ จังหวะนี้แหละพอเจอแล้วอ่ะแม่เขาให้นั่งรอหาอะไรไม่รู้รอแบบเหมือนรอ อะไรอะรอเขาวิเคราะห์ข้อมูลรอเขาคีย์อะไรสักอย่างโคตรนานแทนที่จะได้รับยาเลยแบบสักประมาณบ่ายๆเที่ยงๆอะไรเงี้ย พี่ได้รับยาตอน3 ทุ่ม ได้รับยาตอน3 ทุ่มครับก็คือแม่งนั่งซึมอยู่ตรงนั้นนะนั่งซึมอยู่ตรงนั้นตั้งแต่10 โมงไม่ได้ทำอะไรเลยโทรศัพท์นี่ชาร์จแล้วชาร์จอีกชาร์จแล้วชาร์จอีก ก็ยังไม่มีอะไร นะครับเขาบอกว่านั่งรอก่อนนะแป๊บเดียวตั้งแต่10 โมงถึง3 ทุ่มแป๊บเดียวปะล่ะ ไม่เป็นอย่างงี้ครับก็คือมันมีตรวจรอบแรกใช่ไหมรอบของพี่10 โมงตรวจ ATK ก็คือตรวจโควิด รอบแรกก็เจอละก็โอเคไปอยู่ในโซนที่คนติดโควิด สักพัก มันจะมีรอบช่วงบ่ายครับคนช่วงบ่ายมาไอคนช่วงแรกอ่ะคนที่ติดโควิดอ่ะเขาให้นั่ง ในซุ้มเว้ย อยู่กันแม่งโคตรเยอะแล้วมันมีคนใหม่มาช่วงบ่ายอ่ะเขาก็มาตรวจมากันแรกๆคนมาตรวจอ่ะคนมารอยื่นบัตรปุ๊บ แล้วคนที่เขาไม่รู้ไง หลายคนเลยครับไม่รู้อ่ะ แม่งเดินเข้าไปนั่งกลางฝูงชนอ่ะ คนที่แม่งติดโควิดอ่ะเพราะว่าเก้าอี้มันว่างพี่รู้ แต่พี่ออกมานั่งข้างนอกคนเดียวพี่ก็นั่งยิ้มซึมอยู่นั่นน่ะก็ เขาแม่งไม่ได้เขียนบอกเลยว่าติดโควิดมาตรงนี้นะแม่งน่าจะมีป้ายบอกว่า โซนคนติดโควิด โซนคนที่มี positive หรือว่าคนที่ติดกับโซนคนรอตรวจ แม่งไม่มีบอกเลยแม่งนั่งรวมกันหมดเลยครับ นั่นคือแบบ โคตรนาน ทีนี้ตรวจเสร็จประมาณโอ้ไม่เสร็จอะ ไปเรื่อยๆครับพี่ก็นั่งรอนั่งซึม อยู่อย่างนั้น สุดท้ายแล้วนะครับประมาณ6 โมงเกือบทุ่มอ่ะ หมอบอกมา รอรับยาครับโอ้โหจังหวะนี้คือแบบใจมาละแม่งเอ้ยรอรับยากูรอตั้งแต่10 โมง กูตรวจเสร็จตั้งแต่11 โมงตั้งแต่เที่ยงไปรอรับยาเขาก็แยกไปอีกทีนึงไปรอรับยาแม่งรอจริงๆครับ ทุ่มหนึ่ง ตีซะกลมๆทุ่มหนึ่ง หมอแม่งเอายามาวางปั๊บ แม่งมีอยู่3กล่อง4กล่อง ถ้ากับว่าคนที่ได้แม่งมีแค่4คนจากประมาณเกือบ30อ่ะหมอแม่งก็หายไปหมอแม่งก็หายไปเลยเดินหายไปเลย ไปเอายาครับไปเอายาคือรอเขาจัดยา ผมไม่รู้ว่า เขารออะไรไอช่วงเที่ยงถึง6 โมงเย็นอ่ะ เขาบอกว่ารอยาครับ อารมณ์เหมือนยาน่าจะขาดโรงพยาบาล รอเขามาส่งจากที่นู่นที่นี่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจคือ เที่ยงถึง6 โมงเกือบทุ่มอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะนับดู โคตรมันพอไปนั่งตรงนั้นอ่ะทุ่มนึงใช่ไหม แม่งได้4คนแม่งกลับไปก่อนคนที่ได้แล้วแม่งก็กลับแล้วหมอแม่งก็หายไปเกือบชั่วโมง เกือบชั่วโมงครับเดินกลับมาได้มาอีก3กล่อง พอมันได้3กล่องใช่ไหมแล้วก็หายไปอีก มันมีคนที่ตรวจตั้งแต่เมื่อวานน่ะ จนวันเนี้ย นี่ครับประมาณ2 ทุ่มกว่าๆยังไม่ได้ยาเลย คือตรวจเจอแล้วด้วยแต่ยังไม่ได้ยาแล้วแบบชื่อหล่นหายอะไรเงี้ยครับเขา เหมือนไม่ได้คีย์ชื่อไว้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โอ้โหมีโคตรเยอะเลยเกือบ10กว่าคนน่ะ คนที่ตรวจเมื่อวานแล้ววันเนี้ย มาเพื่อรับยาแม่งมาตั้งแต่เช้าด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ยา2 ทุ่มอ่ะ ไม่ได้ยา แล้วมันมีหลายคนครับก็คือสมมุติว่า ไปตรวจที่โรงพยาบาลเล็ก โรงพยาบาลเล็กแม่งส่งรายชื่อให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ โรงพยาบาลใหญ่ แม่งส่งชื่อบอกว่า มึงอะมาที่โรงพยาบาลกลางก็คือโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลที่ผมไปตรวจนะครับโรงพยาบาลกลางสุดท้ายแล้วชื่อแม่งไม่มี หมอแม่งไล่กลับ <laughs> คิดสภาพถ้า คนนั้นน่ะแม่งติดโควิดอ่ะป่านนี้แม่งลงปอดไปแล้วกว่าจะรู้ว่าไม่มีรายชื่อก็คือ2 ทุ่มอ่ะ ว่าหมอเขาเพิ่งมาบอกครับว่า ไม่มีรายชื่อซึมครับจริงผมก็นั่งรอซึมๆชาร์จแบตแล้วชาร์จแบตอีก ก็จะได้สุดท้ายได้ ยา3 ทุ่ม3 ทุ่มเป๊ะเลย3 ทุ่มปุ๊บถ่ายรูปส่งให้นะครับข้างในเขาหมอก็ให้กินยา ให้ยามาพี่มาแอดมิดหรือว่ามารักษาตัวที่บ้าน นะครับเขาให้กินยา9 เม็ดต่อมื้อ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับคนที่เป็น โควิดเขาให้กินยา9 เม็ดแค่นั้นแหละ ประมาณนี้นะครับจริงๆอยากจะเล่าให้มัน อันนั้นวันนี้แต่เล่าไม่ค่อยเก่ง นะครับใครที่ว่างๆก็คงจะนั่งดูคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณที่นั่งดูคลิปนี้จนจบแล้วกันไม่มีอะไรดีไม่ดีคลิปนี้ไม่ได้ลงด้วยพูดอะไรของกูก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้ นะครับแล้วก็ <coughs> วันนี้เจ็บคอแต่ไม่ตัวร้อน นั่นแหละ ใครที่ ดูคลิปนี้จบนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อยู่ห่างจากโควิด